ตรวจสุขภาพครับ นี่ประกวดพันธุ์ปอมครับ พันธุ์ปอมเมอเรเนียนประเภทครับที่เซ็นทรัลชั้น 4 ครับโคราชครับวันที่ 21 กันยายน 8มีประกวดเมื่อวานสีเหลืองทอง น่ารักมากครับ ประกวดระดับประเทศนะครับ ดูน้ำหนักครับสั่งแล้ว ตัวที่ 2ครับ ตัวแรกครับดูทรงวิ่งก่อน ตึง ตรวจสุขภาพครับทรง ตอนนี้ตรวจเสร็จแล้วครับตัวที่ 2 ตัวที่ 3ตรวจครับ ดูการเดินครับทรงเป็นยังไงบ้าง ดึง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  เหมือนหนูแบบ เหมือนตุ๊กตาหนูที่วิ่ง ต่อไปครับตรวจสุขภาพครับ ตัวที่ 3 เมื่อกี้ถ่ายมีถ่ายรูปอันนี้ เดิน ต่อไปตัวที่ 4ครับ
ดูซิตัวไหนจะได้
นี่ครับที่ 4อุ้ย สุขภาพ ตัวเสร็จหน้าป้ายนี่ดึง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  โอ้เหมือนนก เอาอะนกฮูก ต่อไปเป็นการแข่งขันครับ เข้าแถว ต่อไปเป็นการเดินโชว์ครับโชว์บุคคล นี่ก็ประกวดแล้วครับให้คะแนนนะครับ คือ ตัวหน้าเดินเปี้ยนะครับตัว 2ก็เปี้ย นี่ตัว 3เดินเนี่ยน่ารักดี นี่สี่ก็น่ารักน่ารักทุกตัวเลย นี่เดินไม่เหมือนกันทุกตัวเลยตัวที่ 3เดินสวย ที่ 3เดินสวย ที่ 3เดินสวยนะแต่ที่ 1นิ่งมาก นี่นิ่งทุกตัวเลย ตัว 4นิ่งไหมตัว 4คล้ายๆฝน
ที่สนามประกวดที่2นะคะ Schnauzer ในรุ่น Open ขอเชิญ check number ด้วยค่ะ ท่านที่ชื่อ Schnauzer นะคะ หมายเลข 43 check number ที่สนามประกวดที่ 2 ในเวลานี้ด้วยค่ะ
เมื่อกี้ชุดละ4ครับ ต่อไปชุดที่1ต่อไปชุดที่2เขาเรียกฮีทที่1ที่2นี่สีขาว ตึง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  นี่ครับ นี่ นี่สีขาวคุยน่ารัก ตึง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  ตัวสุขภาพอ่ะอ๋อมี7ตัวมั้ง ใช่ไหม ไม่แน่ใจ ตัวแล้ว เดินโชว์หุ่นหน่อยดูทรง เดินหน่อยทรงขาทรงแข้ง ชุดต่อไปตัวที่เมื่อกี้4 5 6ตัวที่6เดินให้ดูหน่อยสิตึงตึงตึงนี่ ตึงตึงตึง ครับ ตัวสุขภาพครับตัวสีทองตัวที่6ครับ ดูทรงสมาร์ทนะ ดูตาดูฟันดูปากดูลิ้นดูอะไรบ้าง <laughs> อยู่ไกลมองไม่เห็นนะ แต่ดูกล้ามเนื้อน่าจะดูกล้ามเนื้อ ขา นะครับ อวัยวะเพศ
เทเรีย
แต่สุขภาพแล้ววิ่งโชว์หน่อยวิ่งโชว์หน่อยตึงตึงตึง ต่อไปครับตัวที่7สุขภาพหน่อย สด นี่ จะเป็นตัวเองได้ตึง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  หมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อย เข้าแถวครับ เข้าแถวครับเข้าแถว ดูครับ นี่การ บังคับให้อยู่นิ่งนะครับ ต่อไป อยู่นิ่งครับอยู่นิ่ง ตัวแรกนิ่งตึ้งเลย ต่อไปวิ่งครับวิ่ง ต่อไปวิ่งครับนี่ ตึงตึงตึงนี่ของแท้ของแท้ นี่ พอครับ ฮีทที่สอง มีไหม ชุดสุดท้ายเหลือ2ตัวครับ ทั้งหมดน่าจะมี9ตัว ตัวที่8กับตัวที่9ครับ ฮีทที่3ป้าวิ่งโชว์หน่อยวิ่งโชว์หน่อย วิ่งโชว์หน่อยวิ่งโชว์หน่อย โชว์หน่อย ครับชั่งน้ำหนัก สุขภาพไม่ใช่น้ำหนักสุขภาพ สุขภาพนี่ทรงเป็นไง
เตรียมความพร้อมนะครับที่สนาม2ตอนนี้เลยนะครับ
ทรงเดินเป็นไงบ้าง นี่ยกขาได้ <laughs> ยกขาหน้าเลย โอเคครับป้า ฮีทที่3ตัวที่2ตัวที่9นั่นแหละ 4 6 7 8 9นี่ตัวที่9แล้วครับ อันนี้ฮีท เมื่อกี้ใช่ไหม ครับนี่ดูการทรงตัวนิ่ง ได้ตึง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 
ปอมเมอริเนียนนะครับอายุ12-15 เดือนเพศผู้หมายเลข53ที่1ครับ
น่าจะตัวสุดท้ายแล้ว ชุดที่4ครับที่4อาจจะเป็นรุ่นอะไรวะ นี่4ตัว ที่2ตัว ตัวที่10ตัวที่11ครับ สายยาวนะ ตัวที่10ตัวที่10ครับ ตัวที่11ตัวสุดท้าย นี่ เท่เท่เท่ นี่ เท่ นี่เหมือนกันเลยไม่รู้ใครตัวไหนเป็นตัวไหน <laughs> สีเหมือนกัน แต่ตอนนั้นตูดขาวนะนี่ตูด นี่อันนี้น่าจะเป็นอายุ ครับ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว จำไม่ได้ อะไรนะปอมเปอร์เมียนอะไรปอมเปอร์เนียน นานครับต้องดูหลายอย่าง ตัวเก่าตัวใหม่งงแต่ก็ลูกสนามนะ ลูกสนามสวัสดีครับ